หากทำงานด้วยหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันกับทีม แม้ภูเขาลูกใหญ่ก็สามารถผลักให้เคลื่อนที่ไปได้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการทำงานเป็นทีม ถึงมีพลังมากมายขนาดนั้น เหตุใดผู้คนจึงบอกว่าการทำงานเป็นทีม แม้ภูเขาลูกใหญ่ก็สามารถผลักให้เคลื่อนที่ไปได้ พลังของทีมคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเชื่อมโยงระหว่างผู้คน มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การรวมตัวของหลาย ๆ คนเท่านั้น แต่คือการรวมใจ รวมความตั้งใจ รวมความศรัทธาในเป้าหมายเดียวกัน ลุงตี่ว่าภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยความสามารถของคนคนเดียว แต่เมื่อทีมก้าวเข้าไปด้วยกัน เมื่อทุกคนลงมือผลักไปในทิศทางเดียวกัน ความยิ่งใหญ่ของภูเขานั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว แม้ทีละเล็กละน้อย แต่ทุกก้าวที่ก้าวไปพร้อมๆกัน มันเป็นการสะสมพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ การทำงานเป็นทีม ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานไปในทางภาษากายเท่านั้น การทำงานเป็นทีมไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานไปในทางกายภาพเท่านั้น แต่มันยังเป็นการแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในใจ การทำให้ความตั้งใจของแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด การที่หัวใจหลายดวงรวมกันเป็นหนึ่งเดียว หากคุณทำให้มันเป็นทีม คุณจะสามารถหาวิธีเคลื่อนที่ไปได้เสมอ และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า